เยี่ยมไปครับ เห็นตัวครับเห็นตัว มีตัวครับ ไหนขอดูตัวก่อนครับ โอ้ มาแล้ว มีตัวครับคิดว่า จะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไฟครับ
โอ้ ลูกเต่าเล่าหลานมาแล้วเยี่ยมเอ้ย
ดูเลยครับโชว์เลยครับ
ลูกเต่าเล่าหลานมาแล้วสายหยองอยู่ตัวใหญ่ เอ้ย